กันครับ ด่านมีด โอ้ย นี่คือด่านมีดนะครับทุกคน เราจะไปดูกันว่าใครเป็นฆาตกร เขาจะเป็นนายอำเภอ นี่คือผมที่ตอนทาง ฆาตกรสอง ความลึกลับฆาตกรสองครับ ก็ไม่ต้องกังวลไป เพราะเราจะเล่นไปนาน วันนี้ผมจะเป็นฆาตกร ปะ ก็ได้ดิ ตอนนี้ดีกว่า แบบนี้มันก็สนุกนะ ก็ โอ้ย มันก็สนุกดี ใครเป็นฆาตกร อ้าว โอ้ สุด เมื่อใครเป็น เมื่อใครเป็น ใครเป็นฆาตกรนะ คนนี้เป็นเปล่า น่าสงสัย เฮ้ย ขอเลือกเอา เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น แอบตรงนี้ดีกว่า แอบตรงนี้ดีกว่า เนี่ย ฉันตายแล้ว ใครวะ เอ๊ะ เชื่อ รู้ได้ไงเนี่ย เอ้ยนะ สัตว์แอบเนียนๆนะ ก็ดูว่าตรงนี้เป็นได้นะ เดี๋ยวนี้ไปไม่ได้ แต่อันนี้มันไปไม่ได้ ก็จะ เอ๊ะ ตรงนี้ไปไม่ได้
เอาไป ทำไมกินแต่ข้าวไม่กินหมู กินหมูได้ไหม
แล้วก็ เฮ้ย ใครคุยเขาไม่ใช่เป็นซอมบี้ ช่างเขาเถอะ เอ้ย รู้ว่าใครเป็น อันนี้น่าจะเป็นมั้ง อ้าย ฆาตกร ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้ย ไปมุมสุด ไปมุมสุด เสียงใครเป็น คนนี้ก็ได้ เออ ไม่ต้องบอกคือใครอะ ไม่ต้อง หนี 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 เฮ้ย ใครเนี่ย ไป ไป ไปก่อน ไม่ต้องบอกใครเป็นเนี่ย ใครเป็นเลยนะ ใครเป็น คนนี้เป็นหรือเปล่า คนนี้น่าจะไม่ใช่ คนนี้น่าจะไม่ชื่อ คนนี้น่าจะไม่ได้เป็น นี่ น่าจะใช่ เก็บของด้วย เมื่อกี้ก็ยิงโดนนี่ เมื่อกี้ก็ยิงโดนนี่ ไม่ใช่เหรอ อ่ะ เมื่อกี้ก็ยิงโดนแล้วไม่ใช่เหรอ กระดานไหนดี กระดานนี้ดีกว่า ครั้งนี้ขอเป็นฆาตกรรมมั่ง ครั้งนี้ขอเป็นฆาตกร ฆาตกร ด่านนี้ เอ้ยนะ เช็ด เสร็จเรา เราก็ได้เป็นฆาตกร ฆ่าให้หมดดอก นี่เข้าฆาตกร อย่า ใจเย็น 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 เย็น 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 โอ้ย ไปดีกว่า ชอบด่านสักสามด่านเลยอะ อาจจะสามด่านเลยนะ โอ้ มันฟูสุด ฟูสุดเลย พิษ กดก่อน ตอนไหนเนี่ย ก็ลาก่อนแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย ตัวลาก่อนแค่นี้นะ กดติดตามกดกระดิ่งนะ กด